นิยายเสียงเรื่องเล่ห์รักนายหัว ตอนที่ 33 ข่าวดีในครอบครัว บ้านหลังใหญ่โตอยู่กันสองคนเองเหรอครับคุณเข้ม ชาติชายถามเมื่อลงจากรถของอัครา มีพ่อบ้านแม่บ้านอีกสองคนครับ เวลาที่ผมกับยายพัดไม่อยู่ ก็มีพวกเขาคอยดูแลบ้านให้ อยู่กันมานานแล้วครับ ตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อกับแม่ ไว้ใจได้อยู่กันเหมือนญาติไปแล้ว เดี๋ยวพี่ชาติพักฝั่งเดียวกับห้องผมนะครับ ห้องติดกัน ห้องยายพัดกับน้องบัวอยู่ทางโน้น จริงๆเมื่อก่อนสาวๆเขานอนด้วยกันครับ หลังๆน้องบัวนอนดึก ต้องทำงานกลางคืน เกรงใจยายพัดเลยนอนที่ห้องเขียนแบบเลยครับ แล้วคราวก่อนหนูบัวไปทำงานยังไง ชาติชายถามสโรชา บริษัทให้รถกระบะไว้ใช้1คันค่ะอาชาติแต่พอบัวมาคราวนี้ ทีมนั้นต้องเอารถไปใช้ที่ตรัง บัวเลยยังไม่มีรถใช้ค่ะ ไม่ต้องห่วงครับ ไซต์งานน้องบัวถึงก่อนฟาร์มผมไปด้วยกันก็ได้ ผมรับส่งเอง ผมเต็มใจแล้วก็ยินดีมาก ได้ยินแบบนี้ก็โล่งใจครับ หนูบัวไม่ค่อยมีเพื่อน โลกส่วนตัวสูง เหมือนกันทั้งบ้าน ผมว่าแกปิดกั้นตัวเองเกินไป สมัยก่อนผมหาหลานเขยมานำเสนอให้หลายคน จนตอนนี้เลิกแล้วครับ ให้เขาดูของเขาเอง ผู้หญิงบางคนอายุขนาดนี้มีลูกสองลูกสามแล้ว ผมฝากหลานด้วยนะคุณเข้ม หนูวัวไม่มีอะไรหรอก แกไม่เคยมีแฟน ไม่เคยเปิดใจ ระมัดระวังตัวตลอด ชาติชายคุยกับอัคราเมื่อนั่งอยู่ด้วยกันสองคนหลังจากที่สองสาวเข้าห้องพักไปแล้ว ครับ ผมจะดูแลน้องบัวให้ดีที่สุด สัญญาลูกผู้ชายครับ แล้วถ้าผมจะสู่ขอคุณพัชรา ผมต้องขอกับใครครับ ชาติชายถามเขาด้วยสีหน้าและท่าทางจริงจัง ฮะ คุณชาติ แน่ใจนะครับยายพัดนี่ไม่ใช่ย่อยนะครับ บ้างานมากนะ ไม่มีผู้ชายคนไหนทนได้เลย แต่ถ้าพี่ชาติไหวและจริงใจผมก็ไม่มีปัญหาหรอกครับ ดีเสียอีก น้องผมจะได้มีคนคอยปรามได้บ้าง อัคราพูดและหัวเราะ เราไม่มีญาติผู้ใหญ่ที่ไหนเลย ทั้งสองฝั่งพ่อกับแม่ มีกันไม่กี่คน แล้วก็เสียชีวิตหมดแล้ว ดีเหมือนกันครับ จะได้มีลูกหลานต่อตระกูล บ้านผมนี่ถ้าหมดผมกับน้องก็หมดเลยครับ ทรัพย์สมบัติที่มีก็คงจะบริจาค เอาจริงๆผมก็อายุมากแล้ว ที่ผ่านมาผมก็โสดมาตลอด ไม่ได้คิดว่าจะมีครอบครัว แต่พอมาเจอแล้วก็อยากอยู่ด้วย อยากทำให้มันถูกต้อง อยากสร้างครอบครัวด้วยกัน ผมคุยกับคุณภัสราคร่าวๆแล้วครับ เธอบอกไม่มีพิธีอะไรมาก ไม่ชอบเอิกกระเริก เดี๋ยวกลับไปผมจะปรึกษาพี่อาทิตย์กับพี่จันทราอีกที ผมใจร้อน อยากแต่งเสียเร็วๆปีนี้เลยครับ รอนานไป เดี๋ยวจะแก่ไปกว่านี้ คุณเข้มเข้าใจผมใช่ไหม เพราะคิดว่าจะแต่งผมก็อยากมีลูกเลย ชาติชายพูดจริงจังมาก ผมไม่มีปัญหาครับ น้องผมมีความสุขผมก็ดีใจ ดีจังเลย จะได้มีคนมาช่วยดูแลน้อง พี่เข้มคะ ภัสราทำรายงานมาให้ค่ะ นี่เป็นแผนการเดินทางของพนักงาน ชุดแรกของจิวเวลรี่จะไป 15 วัน หลังจากชุดแรกกลับมาทำงาน ชุด2จะตามไปค่ะ พัดอยากให้อยู่ช่วงหนาว เพราะบางคนไม่เคยไปเลย อยากให้ประทับใจกัน รายละเอียดพัดแนบไว้แล้วนะคะ เอกสารชุดนี้เป็นของฟาร์ม มีชุดแรกและชุด2เหมือนกันค่ะ ค่าใช้จ่ายก็ใกล้เคียงกัน และสุดท้ายเป็นเอกสารโบนัสพนักงาน พัดทำปรับค่าแรงไปเลยนะคะพี่ ของฟาร์ม เพราะดูประวัติแต่ละคนอยู่มานานมาก จะได้ดีใจกันเบิ้ลๆไปเลยค่ะ อีกอย่างเราจะได้จ่ายทีเดียวบัญชีก็จะง่าย หรือพี่เข้มว่ายังไงคะ เอาตามพัดเลยละกัน พี่เห็นด้วย ไว้พี่ดูรายละเอียดอีกทีคืนนี้นะ อย่าลืมโบนัสตัวเองล่ะ เราทำงานเหนื่อยมาทั้งปี ให้รางวัลตัวเองบ้าง ชายหนุ่มบอกน้องสาว ชุดแรกไปพร้อมพี่ชาติเลยเหรอ วันมะรืนนี้ เร็วดีจริง ทำไมค่าเครื่องราคาดีจัง พัดติดต่อไว้นานแล้วค่ะ จิวเวลรี่2เที่ยวไปกลับ150คน ฟาร์มหอย2เที่ยวไปกลับ150คน โชคดีได้สายการบินเดียวกัน เลยได้ถูกค่ะ สลับที่พักนะคะ โรงแรมคุณชาติกับรีสอร์ทจันทรา รายละเอียดพัดแนบไว้หมดแล้ว เอาล่ะ เดี๋ยวคืนนี้พี่ดูให้ เย็นนี้เรากินข้าวที่ไหนกันดีครับน้องบัว สโรชาเงยหน้ามองเขา เธอกำลังฟังพี่กับน้องคุยกันเพลินๆ ไม่คิดว่าเขาจะถามเธอขึ้นมา ยังไม่ทันที่สโรชาจะตอบ ชาติชายก็พูดขึ้นมาก่อน ที่ไหนก็ได้ ขอให้มีก๋วยเตี๋ยว ขนมหวาน หนูบัวกินได้หมด ใช่ไหมลูก ชาติชายพูดแล้วก็ยิ้มให้หลานสาว หญิงสาวยิ้มกับอาของเธอ เธอรู้สึกได้ว่าอัคราให้เกียรติเธอไม่รุ่มร่ามเหมือนตอนที่อยู่บ้าน หญิงสาวยอมรับว่าเขาดีกับเธอมาก ถ้าไม่ได้เขาตามไปช่วย วันที่มีเรื่องกับกฤษ ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง ไม่โกรธดีกว่า ทุกอย่างจะได้ง่ายขึ้น เธอคิดแบบนี้ หลังจากที่คุณภัสราพาพนักงานไปเที่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้ว อามีข่าวดีนะหนูบัว ชาติชายพูดและหันไปทางภัสรา ข่าวดีอะไรเหรอคะอาชาติ สโรชาสงสัยเหมือนกัน ลงมาใต้ครั้งนี้ ภัสรากับอาชาติดูแปลกๆ ดูตอนนี้สิ ภัสราไปนั่งข้างๆอาชาติ เธอเลยจำเป็นที่จะต้องนั่งข้างอัครา อาจะแต่งงานกับคุณภัสรา ชาติชายยิ้มอย่างมีความสุข เขากุมมือภัสราขึ้นมา ซึ่งภัสราก็ยิ้มหวานมาก อุ้ย จริงเหรอคะเนี่ย ตายแล้ว บัวดีใจด้วยนะคะอาชาติ พี่พัฒน์ สโรชาอุทานออกมาอย่างตื่นเต้น เธอหันไปหาอัคราและยิ้มให้เขา บัวตื่นเต้นจังเลยค่ะ จริงเหรอคะนี่ บ้านเราจะมีงานมงคล นี่พ่อกับแม่รู้หรือยังคะ ตื่นเต้นตื่นเต้น อาชาติจะแต่งงาน บ้านเราลุ้นกับอามาก นึกว่าจะอยู่เป็นโสดตลอดชีวิตเสียแล้ว แถมว่าที่เจ้าสาวก็สวยมาก แบบนี้ต้องฉลองนะคะอา ที่สำคัญต้องทิปบัวเยอะๆด้วย เพราะบัวแท้ๆเชียว อาชาถึงเจอพี่พัด ใช่ไหมคะพี่พัด หญิงสาวพูดแล้วก็หัวเราะอย่างมีความสุข อัครายิ้ม เขาชอบแบบนี้ นี่แหละ เขาต้องใจเย็นๆ อย่างที่ภัสราบอก ไปฉลองที่ไหนดีคะ พรุ่งนี้บัวหยุดค่ะ อยู่ดึกได้ นี่ก็เกือบจะ6 โมงเย็นแล้ว งั้นบัวไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ ต้องหาชุดหลวมๆ จะได้กินให้เต็มที่ ไปกันเถอะค่ะพี่ภัสรา อาบน้ำเตรียมตัวกันเถอะค่ะ คืนนี้เราจะต้องจัดเต็มนะคะพี่พัด ได้เลยค่ะน้องบัว ไปที่ห้องพี่ดีกว่านะคะ เครื่องแต่งหน้าเยอะหน่อย สองสาวลุกขึ้นรีบไปอาบน้ำแต่งตัว ไม่นานทั้งหมดก็ไปกันที่ร้านที่อัคราจองไว้ ภัสราใส่ชุดเดรสลินินสีบานเย็น ยาวเลยเข่า ขับผิวมาก เธอเป็นคนที่แต่งหน้าทุกวันอยู่แล้ว ด้วยหน้าที่การงาน แต่วันนี้ดูสวยเป็นพิเศษ ส่วนสโรชาใส่เดรสยาวถึงตาตุ่มสีเขียวแขนกุด วันนี้หญิงสาวแต่งหน้าจัดเต็ม ปล่อยผมหยิกสลวยยาวเลยแผ่นหลัง หน้าที่สวยอยู่แล้ว สวยคมเข้มยิ่งขึ้น สโรชาเดินเกาะแขนภัสราเข้าไปในห้องอาหาร สองสาวสูงไร่เลี่ยกัน สโรชาสูงกว่านิดหน่อย ทุกคนในห้องอาหารหันมามองสองสาวเป็นตาเดียว อ้าวหนูบัว อาต้องนั่งกับคุณพัดสิ เอยังไงนี่ ชาติชายแซวหลานสาวทำให้สโรชาต้องถอยออกมานั่งข้างอัครา ขอโทษค่ะอาชาติ แหมยังไม่ทันไรก็ห่วงซะแล้ว จะไม่ให้ห่วงได้ยังไงหนูบัว คุณพัดทั้งสวยทั้งเก่งแบบนี้ กว่าอาจะเจอเนื้อคู่ ชาติชายพูดและยิ้มอย่างมีความสุข ทุกคนสั่งได้เลยนะครับ เต็มที่เลยสำหรับคืนนี้ ชาติชายบอกทุกคน ผมขอเบียร์เย็นๆก่อนละกัน จัดมา4 แก้วเลยครับ วันนี้จะชนแก้วกับหนูบัวสักหน่อย ดูว่าใครจะแพ้ ใครจะชนะ คุณเข้มคุณพัดรู้ไหม ว่าหนูบัวนี่นอกจากจะยิงปืนแม่น ขี่ม้าเก่ง ยังดื่มเบียร์เก่งมาก ไม่เมาไม่กลับบ้าน แหมอาชาติคะ ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ นี่ขายหลานเหรอคะเนี่ย บัวไม่ได้ดื่มนานแล้วค่ะ ไม่ได้อยู่บ้าน ไม่กล้าเมาหรอกค่ะอาชาติ แต่วันไหนทำงานเหนื่อยก็มีบ้างนะคะ คนงานเขาชวน อุ๊ย หญิงสาวทำหน้าเลิกลัก บัวดื่มไม่เยอะค่ะ แค่2 ขวด เพราะต้องขับรถกลับบ้าน พี่ว่าแล้ว บางวันเห็นน้องบัวตาหวานมาเลย แบบนี้นี่เอง วันก่อนเห็นแม่บ้านเก็บกระป๋องเบียร์ทิ้ง พี่ก็เข้าใจว่าเป็นของพี่เข้ม ภัสราพูดขึ้นมาแล้วก็หัวเราะ ต่อไปไม่ต้องแอบแล้วนะคะน้องบัว พี่จะซื้อมาติดตู้เย็นไว้ให้ เพราะพี่เข้มก็ดื่มบ่อย พี่ก็มีบ้าง วันไหนเหนื่อยๆ น้องๆที่ทำงานชวนก็ไม่ขัด ก็ไปกับน้องๆนั่นล่ะค่ะ บางทีทำงานเหนื่อยดื่มแล้วก็หายเหนื่อยนะคะ ที่เหลือบัวก็มาดื่มที่ห้องเขียนงานไปด้วย แต่ก็ไม่บ่อยหรอกค่ะ ต่อไปถ้าดื่มก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะคุณเข้มไปรับไปส่งอยู่แล้ว แต่อาอยากให้ระวังหน่อย ไปไซต์งาน คนงานเยอะ ส่วนมากเป็นผู้ชาย เราเองก็ไม่ใช่คนขี้ริ้วขี้เหร่อะไร ได้ค่ะอาชาติ บัวจะระวังตัว ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมดูแลให้ ไม่ปล่อยให้น้องบัวไปเมาที่ไหนแน่นอน น้องบัว หมูสามชั้นไหมครับ เขาจำได้ว่า เธอชอบหมูสามชั้นย่าง น้ำจิ้มแซ่บๆ ขอบคุณค่ะพี่เข้ม แบบนี้แหละค่ะ อร่อยมาก คิดถึงบ้านนะคะอาชาติ อากาศหนาวๆแบบนี้ ย่างสามชั้น กินแกล้มเบียร์ ใช่ใช่ คิดถึงจริงๆ ชาติชายตอบกลับหลานสาว เราไปต่อกันที่บ้านดีไหมครับ ที่นี่คนเริ่มพลุกพล่านแล้ว เดี๋ยวขากลับเราแวะซื้อเครื่องดื่มที่ร้านสะดวกซื้ออีกสักหน่อย อัคราเอ่ยปากชวนชาติชายและภัสรา คืนนี้เขามีความสุขมาก ดีใจที่สโรชาเหมือนเดิม อัคราและชาติชายนั่งดื่มกันต่อเมื่อมาถึงบ้าน พัดขอตัวไปเก็บของต่ออีกนิดหน่อยนะคะ พรุ่งนี้จะได้ไม่ฉุกละหุก บัวไปช่วยค่ะพี่พัด นี่ก็เกือบ5 ทุ่มแล้ว เดี๋ยวจะดึกเกินไป ขอตัวนะคะอาชาติพี่เข้ม ตามสบายเลยสาวๆ เดี๋ยวต่ออีกหน่อยก็พอแล้วล่ะ พรุ่งนี้ต้องเดินทาง ชาติชายเอ่ยขึ้น คุณเข้ม ฝากหนูบัวด้วยนะ จริงๆแล้วบ้านเราไม่มีข้อแม้ว่า ลูกหลานจะต้องแต่งงานกับใครเมื่อไหร่ ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ แต่พวกเรารับรู้แล้วว่าคุณคือคนพิเศษของหนูบัว ถึงเจ้าตัวอาจจะยังไม่รู้ หนูบัวไม่เคยมีความรักและคนรัก เป็นคนที่ไม่พยายามหาความรักจากใครด้วย นอกจากพ่อแม่น้อง แต่ผมเชื่อว่าถ้าแกมีคนรัก และถ้ารักไม่สมหวัง ผมก็เชื่อนะ ว่าแกก็อยู่ของแกได้ หนูบัวมีวิธีการจัดการความรู้สึกของตัวเองได้เยี่ยมมาก แต่พวกเราไว้ใจคุณเข้ม เชื่อว่าหนูบัวจะรักคุณ พวกผมภาวนาขอให้สำเร็จนะ ให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดี ผมอยากเห็นหลานมีความสุข และผมก็เชื่อมั่นในตัวคุณ ขอบคุณมากครับพี่ชาติ ผมตั้งใจตั้งแต่แรกเจอน้องบัวแล้ว ผมพยายามมาตลอดและจะทำให้สำเร็จ ผมจะทำให้น้องบัวมีความสุข ขอให้เชื่อใจผมนะครับ เขาพูดขึ้นอย่างจริงใจและจริงจังมาก วันนี้ เวลานี้ ถือเป็นเรื่องที่ดีของครอบครัวเขา ต่อไปเขาจะตั้งใจทำทุกอย่างให้ดียิ่งขึ้น